บัดนี้ ถึงเวลาธรรมกาย คือเวลาปฏิบัติธรรม เพื่อให้เข้าถึง พระธรรมกาย ซึ่ง มีอยู่ในตัวของพวกเราทุกๆคน เป็นที่พึ่ง ที่ระลึกอันสูงสุด ของพวกเราทั้งหลาย สิ่งอื่นที่จะเป็นที่พึ่ง ที่ระลึก ยิ่งกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ทางรอดของชีวิตในสังสารวัฏ คือการเจริญสมาธิภาวนา เพื่อให้เข้าถึงที่พึ่งที่ระลึกภายใน คือพระธรรมกาย สิ่งนี้ เป็นหน้าที่หลัก และเป็นกรณียกิจ ที่สำคัญอย่างยิ่ง ในการเกิดมาเป็นมนุษย์ เราเกิดมาในภพชาติหนึ่งๆนะ มีวัตถุประสงค์ ก็เพื่อมุ่งแสวงหาความบริสุทธิ์ หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะ จากการเป็นบ่าวเป็นทาสของพญามาร การดำเนินจิตเข้าสู่หนทางสายกลางภายในเท่านั้น ที่เป็นทางรอดทางเดียว เป็นหนทางที่ปลอดภัยจากอาสวะกิเลสทั้งปวง ดังนั้น ควรที่จะดำเนินจิตของเรา ให้เข้าสู่ เส้นทางสายกลางของพระอริยเจ้าทั้งหลาย การที่จะดำเนินจิตเข้าสู่ภายในได้ เราก็ต้องหมั่นเจริญสมาธิภาวนา ทำใจหยุด ใจนิ่ง อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ให้ได้ตลอดเวลาในทุกอริยบถ ต่อจากนี้ไป ขอเชิญทุกท่าน นั่งหลับตา เจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ ให้นั่งขัดสมาธิ โดยเอาขาขวา ทับขาซ้าย มือขวา ทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ของมือข้างขวา จรด นิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตัก พอสบายสบาย หลับตาของเราเบาๆ หลับตาค่อนลูก พอสบายๆ คล้ายกับ เรานอนหลับ อย่าไปบีบหัวตา อย่ากด ลูกในตา ให้หลับตาพอสบายๆนะจ๊ะ จากนั้นก็ขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดี กะคะเนให้เลือดลมในตัวของเรา เดินได้สะดวก เราจะได้ไม่ปวดไม่เมื่อย ให้กล้ามเนื้อทุกส่วน ผ่อนคลายให้หมด แล้วก็ทำใจของเราให้ปลอดโปร่ง แช่มชื่น ให้สะอาด บริสุทธิ์ ผ่องใส นึกน้อมใจของเรา มาหยุดนิ่ง อยู่ที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่7ซึ่งเป็นฐานที่ตั้งถาวรของใจ ฐานที่7นี้เนี่ยอยู่ที่ไหน สมมุติว่า เรานึกหยิบเส้นด้ายขึ้นมาสองเส้น นำมาขึงให้ตึง เส้นหนึ่ง จากสะดือ ทะลุไปด้านหลัง อีกเส้นหนึ่ง จากด้านขวา ทะลุไปด้านซ้าย ให้เส้นด้ายทั้งสอง ตัดกันเป็นกากบาท จุดตัด เล็กเท่ากับปลายเข็ม เหนือจุดตัดนี้ขึ้นมา2 นิ้วมือ ตรงนี้ เรียกว่าศูนย์กลางกายฐานที่7ซึ่งเป็นจุดกำเนิด ที่มันเกิดขึ้นของพระรัตนตรัย ให้กำหนดบริกรรมนิมิตขึ้นมาในใจ เป็นดวงแก้ว กลมใส บริสุทธิ์ ประดุจเพชรลูก ที่เจียระไนแล้ว ไม่มีขีดข่วน คล้ายขนแมว โตเท่ากับแก้วตาของเรา กำหนดก็คือการนึก อย่างเบาๆ สบายๆ ใจเย็นๆ ว่าที่ตรงศูนย์กลางกายฐานที่7มีดวงแก้วใส บริสุทธิ์ ตั้งอยู่ที่ตรงนี้ พร้อมกับบริกรรมภาวนา ในใจว่า สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง โดยเสียงของคำภาวนา ดังออกมาจาก จุดกึ่งกลางของดวงแก้ว ภาวนาอย่างนี้นะไปเรื่อยๆ จนกว่า ใจจะหยุดนิ่ง มีถ้อยคำของเทพบุตรท่านหนึ่ง ได้กล่าวเอาไว้ในขุททกนิกาย ธรรมบทว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า มหาทานที่ข้าพระองค์ บริจาคไทยธรรมเป็นอันมาก บำเพ็ญมาตลอดกาลนาน ก็ไม่ได้มีผลมาก เพราะเว้นจากทักขิไณยบุคคล เหมือนพืชที่หว่านลงในนาที่ไม่ดี แต่การให้ภิกษาทัพพีหนึ่ง ของอินทกะเทวบุตร มีผลมากยิ่งกว่า เพราะสมบูรณ์ด้วยพระทักขิไณยบุคคล เหมือนพืชที่หว่านลงในนาดี นี่ก็เป็นถ้อยคำของอังกุระเทวบุตร ผู้ที่ครั้งหนึ่ง เคยทุ่มเท อย่างเอาชีวิตเป็นเดิมพัน เพื่อสร้างมหาทานตลอด 20,000 ปี แต่น่าเสียดาย ที่ไม่มีเนื้อนาบุญ คือพระสงฆ์ ซึ่งเป็นบุญญาเขตอันเยี่ยม ไม่มีทักขิไณยบุคคล แม้เพียงผู้เดียว ทำให้ทานของท่าน เหมือนการหว่านข้าวกล้า ลงในนาที่ไม่ดี แม้ทานนั้น จะส่งผลให้ไปบังเกิดในสุคติสวรรค์ แต่เมื่อเทียบบุญบารมีที่ได้วัดความสว่าง แห่งรัศมีแล้ว เทียบกับอินทกะเทวบุตร ผู้ตักบาตรเพียงทัพพีเดียว กับพระอริยสงฆ์ ผู้เป็นทักขิไณยบุคคลไม่ได้ การสร้างทานบารมี เป็นเสบียงที่สำคัญ ในการเดินทางไกลในสังสารวัฏ หากเราให้ทานเอาไว้มากแล้ว เมื่อบังเกิดในภพชาติต่อไป ไม่ว่าจะอยู่ในเพศภาวะไหนก็ตาม ก็จะไม่ลำบาก ไม่อัตคัดขัดสน จะสมบูรณ์พร้อมในสมบัติทุกอย่าง เพราะถ้าหากขาดแคลน ปัจจัยสี่เสียแล้ว วันเวลาที่มีอยู่อย่างจำกัด ในช่วงชีวิตหนึ่ง ก็จะหมดไปกับการที่จะต้องมาทำมาหากิน แสวงหาปัจจัยสี่ เพื่อมาหล่อเลี้ยงชีวิต ให้ ร่างกายนี้ดำรงอยู่ได้ จึงทำให้สูญเสียโอกาส ในการสร้างบารมี การทำทานแต่ละครั้งเนี่ย หากมีโอกาสให้เลือก ว่าทำบุญกับใคร และต้องทำอย่างไร ถึงจะได้บุญมาก ก็ต้องฉลาดในการเลือก เหมือนการลงทุนที่ได้กำไรมาก ก็ต้องทำให้ถูกจุด มีเรื่องเล่าว่า ในสมัยอดีต มีพ่อค้าคนหนึ่ง ชื่ออังกุระ ซึ่งเดิมเคยเป็นพระโอรสองค์สุดท้อง ในทวารกนคร แต่เนื่องจากว่าไม่ปรารถนาจะครองราชสมบัติ จึงเดินทางไปต่างแดน เพื่อทำมาค้าขาย และก็ท่องเที่ยวไปในโลกกว้าง ในระหว่างเดินทาง ข้ามทะเลทรายอยู่นั้น ก็เกิดหลงทางเป็นเวลาหลายวัน อาศัยรุกขเทวาตนหนึ่ง ซึ่งมีนิ้วมือ สำเร็จด้วยฤทธิ์ เมื่อพ่อค้าปรารถนาอะไร สิ่งนั้นก็ไหลออกมาจากนิ้วมือของเทพตนนั้น ด้วยเหตุนี้เนี่ย ทำให้พ่อค้าได้ถาม รุกขเทวดาว่า ทำบุญอะไรเอาไว้ ถึงมีอานุภาพมากเพียงนี้ เมื่อรับทราบว่า เทวดาท่านนี้เนี่ย ได้ทำบุญเพียงแค่ ชี้นิ้ว บอกหนทางไปบ้าน ของเศรษฐี ผู้ใจบุญให้กับพวกคนเดินทาง และพวกยาจกวณิพกพเนจรเท่านั้น นี่ถ้าได้ให้ทานด้วยตนเองบ้าง ผลบุญ ก็คงจะบังเกิดขึ้นมากกว่านี้ เมื่อได้รับแรงบันดาลใจเช่นนั้น ก็รีบออกเดินทาง กลับไปพระนคร ได้เริ่มขนทรัพย์มรดก ที่มีอยู่ทั้งหมด ออกให้ทาน อังกุระ ให้เป่าร้องว่า ใครหิวก็เชิญมากินตามชอบใจ ใครกระหาย ก็จงมาดื่มตามชอบใจ เป็นที่น่าอัศจรรย์ว่า ทรัพย์สมบัติที่บริจาคไปนั้น ให้เท่าไรก็ไม่หมด จนผู้ที่มาขอต้องเอ่ยปากว่าพอแล้ว คนสนิทได้เอ่ยถามท่านเศรษฐีว่า ถ้าท้าวสักกะจอมเทพ ลงจากเทวโลกมาให้พรท่าน ท่านจะขอพรท้าวสักกะว่าอย่างไร อังกุระก็ตอบโดยไม่ลังเลใจเลยว่า ถ้าท้าวสักกะ จะให้พรแก่เรา เราก็จะขอพรว่า เมื่อเราลุกขึ้นแต่เช้า ในเวลาพระอาทิตย์ขึ้น ขอภักษาหารอเมทิพย์ และผู้มีศีลน่ะพึงปรากฏ เมื่อเราให้ทานอยู่ ไทยธรรมอย่าพึงหมดสิ้นไป ครั้นเราให้ทานแล้วน่ะ ก็ไม่พึงเดือดร้อนในภายหลัง เมื่อกำลังให้ พึงยังจิตให้เลื่อมใส หมู่ญาติของท่านน่ะแม้จะรักในการให้ทาน แต่ใจนั้นไม่ได้กว้างใหญ่เหมือนอังกุระ จึงได้กล่าวเตือนว่า ท่านไม่ควรให้ทรัพย์ทั้งหมดน่ะแก่คนอื่น ควรรักษาทรัพย์เอาไว้บ้าง เพราะว่าทรัพย์เท่านั้นน่ะประเสริฐกว่าทาน ให้ทานมากเกินไปเกินประมาณ จะทำให้สกุลน่ะดำรงอยู่ไม่ได้ บัณฑิตย่อมไม่สรรเสริญ การไม่ให้ทานและการให้เกินควร ทรัพย์เท่านั้นประเสริฐกว่าทาน บุคคลผู้เป็นปราชญ์ควรประพฤติโดยพอเหมาะ อังกุระฟังแล้วก็ไม่ได้คล้อยตาม เพราะอยากจะสั่งสมบุญเอาไว้มากๆแต่เป็นที่น่าเสียดาย ที่ท่านเกิดในยุคสมัยที่ไม่มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบังเกิดขึ้น ไม่มีเนื้อนาบุญแม้เพียงท่านเดียว ทานที่ทำไปเนี่ย จึงเหมือนหว่านพืชลงในดินที่ไม่ดี แต่ท่านก็อุทิศตนให้กับการทำทานอย่างเต็มกำลัง ทุกๆวัน อังกุระ ได้ให้อาหารแก่ชาวเมือง วันละ60,000 เล่มเกวียนเป็นประจำมีพ่อครัวน่ะ 3,000 คน เด็กหนุ่มๆน่ะ 60,000 คน ประดับด้วยต่างหูอันวิจิตรด้วยเพชรนิลจินดา ช่วยกันผ่าฟืนสำหรับหุงอาหาร ทำแถวเตาไฟน่ะยาว12 โยชน์ พวกหญิงสาว 16,000 คน ช่วยกันบดเครื่องเทศสำหรับ ปรุงอาหาร แล้วยังมีหญิงสาวอีก 16,000 คน แต่งตัวสวยงามราวกับนางฟ้า ถือทัพพี ก็ไปยืนคอยตักอาหาร ให้คนที่มาขอได้ใบหน้าที่ยิ้มแย้ม ฝ่าย อังกุระ ก็ได้มายืนมอบสิ่งของต่างๆด้วยมือของตนเอง ทำไปใจก็ปิติเบิกบาน แทนที่จะให้คนที่มาขอทาน ขอบคุณตัวเอง แต่กลับรู้สึกขอบอกขอบใจแต่เขาเหล่านั้น ที่อุตส่าห์เดินทางมารับทานจากท่าน เมื่อละโลกไปแล้ว ท่านก็ได้ไปบังเกิด ในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เสวยทิพยสมบัติอยู่เป็นเวลานานทีเดียว มาในยุคสมัยพุทธกาลของเรา มีพราหมณ์ผู้ยากไร้คนหนึ่ง ชื่ออินทกะ เป็นคนมีศรัทธา แต่ไม่มีทรัพย์ วันหนึ่ง เขาได้เห็นพระอนุรุทธะ บิณฑบาต ผ่านหน้าบ้าน ด้วยจิตที่เลื่อมใส จึงได้ถวายข้าวทัพพีหนึ่ง ด้วยบุญนั้นน่ะ เมื่อละสังขารไป ก็ได้ไปบังเกิด เป็นอินทกะเทวบุตร ผู้มีรัศมีกายที่รุ่งเรืองสว่างไสว ยิ่งกว่าอังกุระเทวบุตรอีก เมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จไปประทับ อยู่ที่บัณฑุกัมพลศิลาอาสน์ เทวดาในหมื่นโลกธาตุ พากันมานั่งประชุมเพื่อฟังธรรม ไม่มีเทพตนไหนที่จะมีรัศมีกาย สว่างกว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเลย พุทธรัศมีนั้นน่ะ สว่างไสว รุ่งโรจน์ ล่วงรัศมีเทวดาทั้งหมด เทวดาที่มีศักย์ใหญ่ มีบุญมาก ก็จะได้นั่งอยู่แถวหน้า ส่วนผู้ที่มีบุญน้อยกว่า ก็จะถอยร่นออกไปเรื่อยๆ สมัยนั้นน่ะ อังกุระเทวบุตร ซึ่งเคยนั่งอยู่ด้านหน้า ก็ถอยร่นไปตามกำลังบุญ นั่งอยู่ไกลถึง12 โยชน์ ส่วนอินทกเทวบุตรนั่งอยู่ที่เดิม ใกล้ๆกับพระพุทธองค์ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ตรัสถามอังกุระเทวบุตรว่า อังกุระ เธอทำแถวเตาไฟเนี่ยยาว12 โยชน์ ได้ให้ทานเป็นอันมากในการประมาณ10,000 ปีเนี่ย บัดนี้เธอนั่งอยู่ไกลตั้ง12 โยชน์ ซึ่งไกลกว่าเทวบุตรทั้งหมด ฉะไหนเธอจึงนั่งอยู่ไกลนัก อังกุระเทวบุตร ได้กราบทูลว่า ทานของข้าพระองค์น่ะ ว่างเปล่าจากทักขิไณยบุคคล ทำให้ได้ผลน้อยเหลือเกินพระเจ้าค่ะ อังกุระ การเลือกเสียก่อนแล้วให้น่ะจึงควร ทานนั้นย่อมมีผลมาก ดุจพืชที่เขาหว่านลงในนาดี แต่เธอหาได้ทำอย่างนั้นไม่ เหตุนั้นน่ะ ทานของเธอจึงไม่มีผลมาก เห็นไหมจ๊ะ ว่าบางครั้งน่ะ แม้ เรามีกุศลศรัทธาอยากจะให้ทาน ทรัพย์ก็พร้อม ศรัทธาก็เต็มเปี่ยม แต่ถ้าไม่มีทักขิไณยบุคคล ผลบุญที่เกิดขึ้น ก็เหมือนหว่านพืชลงในนาดอน ผลที่เกิดขึ้น ก็ได้ไม่เต็มที่ สมกับที่ได้ทุ่มเทลงไป ดังนั้น การมีโอกาสได้ถวายทานกับทักขิไณยบุคคล นับเป็นมหากุศลที่ยิ่งใหญ่ บุญที่เกิดขึ้นจะปรับปรุง กายวาจาใจของเราเนี่ย ให้มีความบริสุทธิ์ผ่องใส จะทำให้ถึงพร้อมด้วยสมบัติทั้งสาม คือมนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติ และก็นิพพานสมบัติ ดังนั้น ในวันที่3 กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้เนี่ย นับว่าเป็นบุญญาลาภของเรา ที่เราจะได้มาเอาบุญใหญ่ จากการถวายสังฆทาน แด่พระภิกษุสงฆ์จาก 30,000 วัดทั่วประเทศ ซึ่งถือได้ว่า เป็นมหากาลทานแห่งยุค ที่เราจะได้ทำบุญกับเนื้อนาบุญอันเลิศ เพราะพระสงฆ์น่ะเป็นเนื้อนาบุญของโลก ไม่มีเนื้อนาบุญอื่นที่ยิ่งกว่า ดังนั้นน่ะ ให้ลูกๆทุกคนน่ะ เตรียมกาย วาจาใจ เพื่อรองรับบุญใหญ่ในวันนั้น และวันนั้นจะได้ประกอบพิธีสลายร่างคุณยายอาจารย์ มหารัตน อุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง มหาปูชนียาจารย์ของพวกเราทุกคน หลวงพ่อ ขอเชิญชวนลูกทุกคน ให้มารับบุญกันนะจ๊ะ ในที่สุดนี้เนี่ย หลวงพ่อ ขออำนวยพรให้ลูกทุกคน มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง ให้ปราศจากทุกข์โศกโรคภัย ให้มีทรัพย์สินเงินทองไหลมาเทมา มีสมบัติอัศจรรย์ ทันใช้สร้างบารมีในชาตินี้เนี่ย ได้เป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ มหาเศรษฐี คู่บุญ ค้ำจุนพระพุทธศาสนา คิดอะไรในสิ่งที่ดีก็ขอให้สมความปรารถนา ให้รู้แจ้งเห็นแจ้ง แทงตลอดในวิชาธรรมกาย ได้โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่าน เทอญ